สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้พาท่านผู้ชมนะครับไปฟังความฮอตของสมาชิกวง Blackpink นะครับอย่างเจนนี่ Blackpink นั่นเองล่าสุดครับเธอได้ทำแบบว่าสิ่งที่ฮือฮาในโซเชียลนะครับเรียกได้ว่าฮอตสุดๆจริงๆสำหรับการโปรโมทนะครับแบรนด์ครับ Calvin Klein ซึ่งเป็นแบรนด์ชุดชั้นในนะครับที่เจ้าตัวนั้นเป็นขึ้นนั่งแท่นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้นั่นเองก่อนหน้านี้เธอได้ถ่ายเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับซึ่งดูเซ็กซี่มากๆเลยทีเดียวนะนี่ฮะรูปนี้นี่แค่นี้นี่แฟนๆก็ oh my god หนักแล้วนะครับและดูครับที่ปล่อยมาภายหลังครับว่าเป็นภาพโปรโมทชุดชั้นในซึ่งต้องบอกว่าเซ็กซี่เกินคำบรรยายจริงๆนี่ฮะก็มีบอกชื่อแบรนด์ด้วยโอ้เรียกได้ว่าตกตะลึงกันทั้งโซเชียลแล้วก็มีผู้คนนี่เข้าไปกดหัวใจให้หลักเกือบ10ล้านนะครับนี่ฮะหลายคนส่งหัวใจให้กับเจนนี่เรียกได้ว่าเธอนั้นร้อนแรงจริงๆนะฮะในภาพเซตนี้ซึ่งใน IG ของเธอเองนะครับไลฟ์สไตล์ของเธอน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับในแต่ละรูปนั้นมีเรื่องราวที่ให้ได้ติดตามกันมากมายนะครับถือว่าฮอตไม่แพ้กันสำหรับสาวๆวง Blackpink นะครับผู้ติดตามตอนนี้ก็40 กว่าล้านแล้วสำหรับเจนนี่เองนะครับนั่นแหละครับคือข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับหากชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ